แคน แคน
แคน
แคน แคน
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 แคนลูกเออ
แคน พินพิน
พิน แคน
พ่อ
พิน พิน
แคนไปใส่ลูก
พ่อ
แคนลูก
พ่อสิแล่นตามแคนเฮ็ดหยัง
พ่อบ่ได้แล่นตามแคน แคนแล่นหนีพ่อให้หนังลูก
แคนบ่ได้หนีพ่อ แคนอยากอยู่กับพ่อ พ่อที่ซื่อพิน
แคน พ่อคุยกับแคนเข้าใจแล้วบ่แม่นบ่ลูก
แคนบ่เข้าใจพ่อ
แม่รักหนูนะลูก ไม่ว่ายังไงหนูก็จะเป็นลูกแม่ เราไม่ได้จากกันไปไหนนะคะเรายังเจอกันได้ตลอด
หนูอยู่กับคุณแม่ไม่ได้หรอคะ
แม่ก็อยากให้เป็นแบบนั้นลูก แต่แม่ที่แท้จริงของหนูเขาจะเสียใจมาก เขาตามหาหนูมานาน เขาขอร้องแม่จน แม่เองก็ไม่มีทางเลือก
คุณพ่อคะอย่าให้หนูไปเลยนะคะ นะคะคุณพ่อ คุณพ่อไม่รักหนูแล้วหรอคะ หนูไม่ไปได้ไหมคะคุณพ่อ แม่คะหนูไม่อยากไป
ไม่ลองกินหน่อยเหรอจ๊ะลูก แม่พึ่งตั้งใจทำสุดฝีมือเลยนะ แม่พึ่งทำตามเมนูที่แม่พาส่งให้เลย หรือว่า ลูกอยากได้อะไรเพิ่มเติมไหมบอกแม่พึ่งได้เลยนะ
หนูคิดถึงบ้านค่ะ
เอ่อ พอดี พอดีแม่พึ่งต้มน้ำไว้ในครัวจ้ะเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าไปดูความเรียบร้อยก่อนนะ
ค่ะ
น้องแพรลูก แม่เพิ่งตั้งใจทำอาหารเพื่อลูกเลยนะ หนูชอบไหมคะ
หนูชอบทุกอย่างที่แม่พึ่งทำนั่นแหละค่ะ พ่อพินเคยเล่าให้หนูฟังว่าที่มือหยาบเพราะต้องทำงานหนักเพื่อลูก พ่อพินคงต้องลำบากมากๆกว่าจะเลี้ยงแคนจนโต
มันก็ลำบากอยู่ลูก แต่พ่อว่า ยังมีอีกคนคนหนึ่งที่ลำบากกว่าพ่อนะ
ใครเหรอคะ
แม่เพิ่งไงคะ น้องแพรลองคิดดูนะลูก ผู้หญิงสติไม่ดีคนหนึ่ง ต้องออกตามหาลูก โดยที่ไม่รู้เลยว่าลูกอยู่ที่ไหน ไม่มีบ้าน ไม่มีเงิน เก็บขยะประทังชีวิตตัวเอง เสื้อผ้าที่ใส่ก็ต้องเก็บจากกองขยะ
หนูจำได้ค่ะ
เดี๋ยวก่อนค่ะ นี่ค่ะ ขนม
แม่เพิ่งโดนทำร้ายจนความจำเสื่อม แต่น้องแพรรู้ไหมคะ ว่าสิ่งเดียวที่แม่พึ่งไม่เคยลืมเลยคืออะไร
หนูเคยเห็นตอนแม่พึ่งเป็นบ้า ชอบกอดตุ๊กตาแล้วก็ห่วงมากด้วย
ลูก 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 ลูกเอาลูกขึ้นมา ขึ้นมา เอาลูกขึ้น ลูก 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 เอาลูกขึ้นมา เอาลูก เอาลูกขึ้นมานะไป
ใช่ค่ะลูก ตุ๊กตาตัวนี้คือลมหายใจแม่พึ่งเลยนะลูก เพราะมันคือตัวแทนของน้องแพรไงคะ
แพร และที่นี่ไม่ใช่บ้านหนูแล้วจ้ะ
แม่เพิ่งเลิกกอดตุ๊กตาแล้วมากอดหนูแทนได้ไหมคะ
แม่รอวันนี้มานานมากเลยนะลูก นี่ แม่ได้ลูกสาวกลับมาแล้วใช่ไหม น้องแพรยอมรับแม่เป็นแม่แล้วใช่ไหมจ๊ะ
ค่ะ หนูไม่ชอบตอนแม่เพิ่งร้องไห้ ถ้าอยากเป็นคนสวยของหนู ต้องสดใสร่าเริงไม่ขี้แย
จ้ะ
แล้วคนสวยผมก็ต้องไม่ยุ่งด้วยนะคะ
จ้ะ
แต่หนูถักเปียให้เอาไหมคะ
จ้ะ
มาค่ะ เดี๋ยวหนูถักเปียให้ จะได้สวยสู้ลูกสาวได้ <laughs>
จ้ะ
ของเยอะแยะเลย แคนไม่ได้อยากได้ขนาดนั้นนะครับ
คุณพ่อเขาอยากเอาใจหนูไงลูก
เวลาพ่อพินเอาใจแคน ไม่เห็นต้องซื้อของให้เลยครับ แค่ทำอาหารอร่อยให้กิน ก็พอแล้วครับ
พ่อแม่แต่ละคนแสดงความรักไม่เหมือนกันนะคะ มือของแคนคงช่วยพ่อพินทำงานมาเยอะใช่ไหมลูก
พ่อพินมือหยาบกว่าแคนหลายเท่าเลยครับ
แม่จะเลี้ยงแคนให้เหมือนกับที่แม่เลี้ยงน้องแพร รักน้องแพรแค่ไหน แม่ก็จะรักแคนเท่านั้น แล้วแม่ก็จะกอดแคนทุกวัน เหมือนกับที่แคนเคยอยากได้จากแม่นะลูก
เวลาเรานั่งชิงช้า แล้วแกว่งไปมาแบบนี้ เหมือนแม่อุ้มลูก แล้วแกว่ง แล้วกล่อมเราไปมาแบบนี้ไหมครับ แคนดีใจที่แม่เป็นแม่ของแคนนะครับ
กาลิเวอร์ผจญภัยสุดขอบโลก การเดินทางครั้งแรกของกาลิเวอร์เริ่มขึ้นเมื่อคริสตศักราช หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบเก้า หลังรอดจากมรสุมในทะเล เขาก็ถูกซัดไปที่ดินแดนที่มีชื่อว่าลิลิพุต ซึ่งผู้คนมีความสูงเพียงแค่ สิบห้า เซนติเมตร สุดท้ายเขาก็ได้หนีออกมาได้สำเร็จ และเดินทางกลับไปที่บ้าน
พ่อจ๋า แม่ของหนูอยู่ไหน แม่ยังอยู่ใช่ไหม ทำไมบอกเคยพ่อนา
ลูกเอ๋ยพ่อกำลังพาเจ้าตามหา
หนูอยาก